ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง พระพุทธศาสนากับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยพระมหานพดล อาสโพวัดดอยนอกจังหวัดนนทบุรี
ขอความเจริญในพระธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกท่านธรรมบรรยายในวันนี้อาตมาภาพจะได้กล่าวถึงพระพุทธศาสนากับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อต้องกล่าวให้เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญในทางประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งเราเรียกว่าวันนี้ เป็นวันที่หกเมษายนเราเรียกว่าเป็นวันจักรี ซึ่งหมายถึงว่าเป็นวันที่ประชาชนชาวไทย จะได้น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกประถมบรมราชวงศ์จักรีที่พระองค์ได้รับอัญเชิญ ขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติดำรงราชอาณาจักรสยามประเทศไทยสำหรับวันสำคัญในวันจักรีในวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ราชวงศ์จักรีเป็นผู้ที่สร้างกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของไทยมาจนถึงตราบเท่าทุกวันนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระเกียรติคุณของพระองค์ท่านที่ได้ดูแลประเทศชาติพระศาสนาท่านได้ทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินนั้นมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดวาอารามต่างๆนะก็คือ วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดสะเกศแล้วก็ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแล้วก็ได้ทรงโปรดให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่เก้าแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งที่ในประเทศไทยของเรานับว่าเป็นครั้งที่สองณวัดมหาธาตุแล้วก็ทรงตรากฎหมายคณะสงฆ์ขึ้นเพื่อจัดระเบียบการปกครองของสงฆ์ให้เรียบร้อยแล้วก็มีคุณูปการในต่างๆมากมายที่พระองค์นั้นได้สร้างเอาไว้ต่อแผ่นดินประเทศชาติบ้านเมืองของเรา สำหรับในรัชกาลต่อๆมา เป็นรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลายๆรัชกาลจนถึงรัชกาลปัจจุบันนั้น ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ ได้สร้างคุณูปการ ต่อสังคมส่วนรวมประเทศชาติอย่างมากมายเพราะจะเห็นได้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมใดๆก็ตาม เมื่อรวมตัวกันเป็นรัฐขึ้นมาแล้ว นะคนในชาติก็จะต้องยอมรับกฎเกณฑ์กฎใดกฎหนึ่งยอมรับในระบอบใดระบอบหนึ่ง เพื่อให้กฎเกณฑ์หรือระบอบนั้นมีอำนาจหน้าที่ ในการปกครองประชาชนภายในรัฐ เพื่อเป็นหลักประกันได้ว่า ประชาชนในรัฐนั้นๆจะได้รับการดูแล และก็ความคุ้มครองจากรัฐตามสมควร เพื่อให้เกิดความผาสุกสวัสดิ์ แก่ประเทศชาติโดยรวมสำหรับประเทศไทยของเรานั้น สังคมของคนไทย เป็นสังคมที่นิยมเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ มาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าคนไทยเราจะไปลงหลักปักฐานสร้างบ้านแปลงเมืองณที่แห่งหนตำบลใดก็ตามจะต้องมีพระมหากษัตริย์ซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นเสาหลัก ที่ค้ำจุนประเทศเสมอแม้ในยามที่บ้านเมืองเกิดยุคเข็ญ ส่งผลให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ต้อง สูญสิ้นไปชั่วขณะก็ตาม แต่ในยุคของการเช่นในยุคของการเสียเสียกรุงศรีอยุธยา นะ ประเทศไทยก็จะต้องมีคนดีมากอบกู้บ้านเมืองโดยทันที เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกลับฟื้นคืนขึ้นมาใหม่ เพื่อสืบสันติวงศ์แล้วก็เป็นเสาหลักของชาติต่อไป สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ในสังคมไทยนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์นี้มีความสำคัญต่อวิถีชีวิต สังคมขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี จนการสืบทอดวัฒนธรรมไทย เป็นผลที่ทำให้สังคมไทยนั้นมีเอกลักษณ์ เป็นของตนเองสถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีคุณลักษณะที่แตกต่างจากกษัตริย์ของชาติอื่น โดยสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนั้นตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความรักความเคารพเทิดทูนอย่างสูงสุดของปวงชน ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าคนไทยถือว่า พระมหากษัตริย์นั้นเปรียบเสมือนสมมติเทพและเป็นเสาหลักของสังคมไทยความคิดนี้ได้มาจากลัทธิพราหมณ์อินดู อันเป็นความเจริญของขอม จึงทำให้ภาพลักษณ์ของกษัตริย์ไทยเนี่ยตามความนับถือโบราณเปรียบเสมือนกับเทพเจ้า ผู้ยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ และถือเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ตามมโนทัศน์ของศาสนาพุทธและฮินดู ประสมประสานกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัยเป็นต้นมา เพราะฉะนั้นการออกผนวดขององค์พระมหากษัตริย์นั้นถือว่าเป็นตัวอย่าง และก่อให้เกิดราชประเพณีอันงดงาม ในฐานะที่ทรงเป็นผู้นำของพุทธศาสนิกชน การที่พระองค์ทรงออกผนวดนั้นก่อให้เกิดแรงศรัทธากับประสบนิกรชาวไทยเป็นอย่างมาก อีกทั้งพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ทรงเป็นพุทธมามกะ ได้ทรงประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะทรงใช้หลักทศพิธราชธรรมในการปกครองอาณาประชาราษฎร์ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขโดยตลอดอีกทั้งพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ย ยังทรงเป็นเอกอัครเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภ์ ทรงให้ความอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาซึ่ง เป็นศาสนาประจำชาติ ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง มาจากมาตราบเท่าทุกวันนี้ซึ่งกล่าวสรุปโดยย่อก็คือว่า พระมหากษัตริย์นั้นเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ ทรงสร้างความเป็นชาติไทยด้วยการรวมใจของคนในชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกัน การสร้างตนเองให้เห็นเป็นแบบอย่างในการกระทำสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีเพื่อชาติของเรา พระองค์ท่านได้ทรงทำให้คนไทยทุกคนเนี่ย เห็นเป็นแบบอย่าง เพื่อให้คนไทยได้กระทำตาม ในการทำรงรักษาไว้ซึ่งความดี นะ หากจะกล่าวว่าศาสนานั้นเป็นเปรียบเสมือนกับเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยในชาติแล้ว พระมหากษัตริย์ก็ทรงเปรียบเสมือนกับศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติเช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งสองสถาบันดังกล่าวนี้นับว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างชาติไทย ให้มีความเป็นปึกแผ่นมาจบจนเท่าถึงปัจจุบันนี้ สาธุชนท่านทั้งหลาย การที่เราจะส่งเสริม เพื่อให้เกิดความมั่นคงแก่สถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นท่านทั้งหลาย คงจะทำได้นะ เพียงแค่ว่าเราต้องกำหนด ตั้งใจไว้ว่า สิ่งที่เราทำนั้นเรารู้และเข้าใจถึงคุณค่าไหม ประการแรกนั้นเราต้องเริ่มจากการที่ตัวที่ตัวเราเองก่อนนะ จะต้องสร้างจิตสำนึกความตระหนักให้เรารักและหวงแหนทั้งสามสถาบันนี้ไว้ ไม่ให้ผู้ใดมาถูมาดูถูกดูหมิ่นหรือทำลายได้ รวมถึงต้องประพฤติปฏิบัติต่อทั้งสามสถาบันนี้ให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านคำพูดคำจา การกระทำ กิริยาต่างๆที่แสดงออกทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความสม่ำเสมอและเป็นไปในทางยกย่องเชิดชูทั้งสามสถาบันนี้ไว้เหนือสิ่งอื่นใด ประการที่สองเมื่อเราได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเนี่ย เราจึงสามารถเริ่มสั่งสอน แล้วก็สืบทอดความดีงามเหล่านี้ไปสู่ผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดในครอบครัวของเรา ซึ่งเป็นสถาบันที่ใกล้ตัวที่สุด ญาติพี่น้องมิตรสหายเพื่อนพ้อง โดยการทำให้พวกเขาเกิดจิตสำนึก เกิดความตระหนักในคุณค่า และความสำคัญของทั้งสามสถาบันเช่นเดียวกับเรา แล้วก็ประพฤติในสิ่งที่จะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับทั้งสามสถาบัน เช่นเช่นเดียวกับเรา สาธุชนท่านทั้งหลาย ประเทศไทยเรายังคงรักษาเอกราช สืบมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็ด้วยอาศัยเหตุที่เรามีความพร้อมเพรียง มีความสมัครสมานสามัคคีกันในระหว่างชนในชาติ เรามีศาสนาหลายศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ชาวไทยเนี่ยครองตนอยู่ในศีลธรรม มีพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นร่มเกล้าธงชัย ให้เราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบมาจนทุกสมัย ความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับสถาบันพระศาสนา จึงเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของชาติ ในบางประเทศเนี่ย มีพื้นฐานภูมิหลังความเป็นมาตลอดจนประวัติศาสตร์ที่แตกต่างไปจากไทย แต่ก็อาจจะมีความคิดที่ต้องแยกรัฐซึ่งหมายถึงว่ารวมถึงประมุขของรัฐ ให้แยกออกจากศาสนา ไม่เกี่ยวข้องกับทางการ แต่สำหรับประเทศไทยนั้นไม่ได้ยึดหลัก ตรงกันข้ามเนี่ยรัฐได้ให้ความคุ้มครองและส่งเสริมศาสนาต่างๆอย่างจริงอย่างจังนะ เพราะตระหนักดีว่าศาสนาทั้งหลายล้วนมีจุดมุ่งหมายที่จะอบรมสั่งสอน ศาสนิกของตนให้เป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้น หากเราย้อนกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทย ตั้งแต่เริ่มมีการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานถึงสมัยปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่าคนไทยตั้งแต่ครั้งบรรพชนส่วนใหญ่ เป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งได้เผยแผ่เข้ามาดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นเวลากว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว พระพุทธศาสนานั้นได้ฝังรากลงลึกในจิตใจของคนไทย จนอาจกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาประจำชาติ นะแต่ขณะเดียวกันก็มีคนไทยที่เลื่อมใส แล้วก็เป็นศาสนิกที่ดีของศาสนาต่างๆอีกหลายศาสนาเป็นต้นว่าศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ศาสนาอินดูและก็ศาสนาคริสต์ศาสนาซิกศาสนาต่างๆซึ่งเหล่านี้มีคนนับถือจำนวนไม่ใช่น้อย นะแม้ว่าชาวไทยจะนับถือศาสนาต่างกันก็จริง นะแต่ก็ถือว่า ตนนั้นเป็นพี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ยังไม่เคยปรากฏและก็คงจะไม่ปรากฏเลยว่า พี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาหรือนิกายต่างกันเนี่ย จะจับอาวุธเข้าประหัตประหารกันจนเกิดสภาพสงครามกลางเมือง อย่างในบางภูมิภาคของโลก นะข้อนี้ถือว่าเป็นความดีที่น่าอัศจรรย์อย่างหนึ่งของคนไทยเราฉะนั้นปัจจัยอย่างยิ่ง ที่สำคัญเนี่ยประการหนึ่งที่บันดาลให้เกิดความปรองดองสมัครสมานสามัคคีดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ได้แก่การ ประพฤติพระราชจริยวัตรแล้วก็พระราชฐานะของพระมหากษัตริย์ไทย ตั้งแต่ครั้งบรรพกาลเนี่ย ที่ได้ทรงดำรงพระองค์อยู่ในฐานะที่เหมาะสมควรแก่การที่เป็นประมุขของชาติมาโดยตลอดแม้เมื่อจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วมาสู่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้ว หลักการสำคัญที่ประพฤติปฏิบัติยั่งยืนมาตั้งแต่ครั้งโบราณข้อนี้เนี่ยก็ได้มีการบัญญัติ รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญนะ ซึ่งเป็นกฎหมายแม่บทของชาติ รัฐธรรมนูญทุกฉบับรวมทั้งรัฐรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันได้บัญญัติรับรองไว้ในหมวดพระมหากษัตริย์มาตราเก้าว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะ และก็ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็น พุทธมามกะนี้เนี่ยบัญญัติขึ้นก็เพื่อสะท้อนความจริงในประวัติศาสตร์ที่ว่า พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นต้นมาเนี่ยทุกพระองค์ ล้วนมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พระมหากษัตริย์บางพระองค์เนี่ยมีพระราชศรัทธาถึงกับทรงผนวด เป็นพระภิกษุในระหว่างเวลาที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ได้แก่สมเด็จพระมหาธรรมราชาฤทัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอาทิ และเมื่อครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ย ได้เคยทรงพระราชนิพนธ์เพลงยาว ซึ่งแถลงความในพระราชหฤทัยไว้อย่างน่าประทับใจยิ่งตอนหนึ่งว่าตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะปกป้องขอบขันธสีมา รักษาประชาและมนตรีสำหรับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ในวันที่มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก คือวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะ ท่ามกลางชุมชนที่ประชุมสงฆ์ ต่อเมื่อมาเมื่อมีโอกาสอันสมควรก็ได้เสด็จออกทรงผนวด เพราะเห็นได้ว่า พระองค์นั้นได้ทรงให้ความอุปถัมภ์บำรุงต่อพระพุทธศาสนา นะมีกระทั่งแม้กระทั่งสังคายนาพระไตรปิฎก ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งการสังคายนาครั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุด แล้วก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีบำเพ็ญธรรมทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ คือทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องพระมหาชนกเพื่อเผยแผ่แก่มหาชน ด้วยพระราชประสงค์ที่จะทรงชี้ให้เห็นผลอันอุดมเลิศของความเพียร พระราชกิจพระราชจริยวัตรทั้งปวงนี้สมกับว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในโลกปัจจุบัน ที่ทรงนับถือพระพุทธศาสนา สาธุชนท่านทั้งหลาย การที่เราได้กล่าวเนื่องถึงสถาบันของพระมหากษัตริย์นั้น ก็เพื่อต้องการที่จะชี้ให้เห็นว่า บทบาทและ หน้าที่ของความเป็นพระราชานั้น พระองค์นั้นได้ทรงประพฤติและก็ปฏิบัติมา เป็นเวลาช้านาน เรียกว่า เรา พิจารณาดูแล้วในฐานะเป็นสามัญชนคนธรรมดา เป็นพระสกนิกรที่เราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระองค์นั้น อาจจะเห็นได้ว่าพระองค์นั้นได้ทรงเป็นผู้นำที่มีทั้งความ เก่ง และก็มีความเสียสละ สาธุชนท่านทั้งหลาย คนเก่งนั้นเราวัดกันตรงไหน นะมันมีอยู่สามคำ นะก็เรียกว่าหนึ่ง แตกแล้วตกลงไปแม่น้ำก็ล่องลอยไปตามแม่น้ำนะ นะลอยไปตามแม่น้ำก็ไปติดที่บ้านชาวประมงบ้านหนึ่ง ก็ปรากฏว่าเมื่อชาวประมงเก็บได้ ก็นำไปถวายพระราชาปรากฏว่าพระพระราชาเนี่ย พอได้เสวยมะม่วงผลนี้แล้ว นะก็เกิดติดใจในรสชาติ นะก็ถามหาถึงที่มาที่ไปต่างๆเป่าประกาศไปทั่วเลย นะว่า มะม่วงต้นนี้อยู่ที่ไหนใครสามารถที่ให้หาที่มาที่ไปได้เราจะให้รางวัล จนกระทั่งความนี้ทราบไปถึงพรานป่าผู้หนึ่ง พรานป่าก็พอจะทราบพอเสาะแสวงหาเสร็จแล้วก็มาแจ้งพระราชาว่า ได้เจอแล้ว นะมะม่วงต้นนี้อยู่ในป่าแต่ปรากฏว่าในป่านั้นเนี่ยมีพญาวานรกับฝูงลิงฝูงใหญ่ได้ครอบครองเอาไว้ ไม่สามารถที่ใครจะเข้าไปนำผลไม้นั้นออกมาได้ใครเข้าไปก็ขว้างปาด้วยหินด้วยไม้อุตลุดนะก็ปรากฏว่า เมื่อพระราชาท่านทรงทราบนะ พระองค์ท่านก็เลยแต่งกองทัพขึ้นมา มีทั้งพลธนูพลหน้าไม้เสร็จแล้วก็ยกทัพเข้าไปเพื่อที่จะไปแย่งเอามะม่วงต้นนี้ นะเมื่อไปถึงในป่าแล้วนะ ก็ไม่ฟัง นะอิลาค่าอิลมอะไรต่างๆก็ สั่งพลธนูยิงทันทีเลย ก็ปรากฏว่าทั้งพลธนูพลหน้าไม้เนี่ยยิง ใส่ฝูงลิงในล้มตายและเนรนาถนะ พญาวานรได้เห็นหายนะมาถึงตัวแล้วนะถึงเพื่อพ้องแล้วเนี่ย ก็เกิด ความกังวลกวายเกิดความเมตตาสงสาร นะแต่ด้วยปฏิภาณของพญาวานรก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่สูงสุดนะก็พยายามเหนี่ยวเอากิ่งที่อ่อนที่สุด นะเสร็จแล้วก็กระโจนสปริงตัวกระโจนเข้าไปในอากาศนะเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้สุดอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ปรากฏว่า ต้นมะม่วงกิ่งนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะไปถึงฝั่งนู้นได้ นะก็เลย พญาวานรก็เลยต้องเอามือฟ้า กิ่งต้นมะม่วง ฝั่งตรงข้ามเท้าก็เหนี่ยวเอาไว้ที่ ต้นมะม่วงฝั่งนี้ตัวเองก็เลยร่างกายก็เลยกลายเป็นสะพานเนี่ย ข้ามคลองไป ก็ปรากฏเมื่อเป็นสะพานก็เลยส่งเสียงเรียกฝูงลิงต่างๆลิงเล็กลิงใหญ่ลิงลิงแก่ลิงเฒ่าต่างๆก็พาตะเกียกตะกายข้าม ครับ และใช้ร่างของพญาวานรเป็น สะพานข้าม ก็ปรากฏว่า เมื่อข้ามไปแล้วได้เกิดในฝูงลิง ได้เกิดมีวานรหนุ่มตัวหนึ่งกำยำนะ เป็นลิงที่มีความอิจฉาริษยาพญาวานรมาแต่เดิม นะก็เห็นว่าเป็นโอกาสเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงเลย เสร็จแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมา ทิ้งเข่าลงมากระแทกกลางหลัง ของพญาวานรเนี่ย หักสะบั้นในท่านทั้งหลาย กลางหลังนี่หักสะบั้นท่าน เจ็บปวดทรมานทุกสับสัพพังกายนะ เจ็บปวดทรมานที่สุดกระอักออกมาเป็นเลือดนะ แต่ด้วยความอดทนความเสียสละ แล้วเขาพยายาม กัดฟันนะอดทน หันไปมองดูลิงลูกเด็กเล็กแรงแล้วยังมีลิงแก่ลิงเฒ่าอีกเยอะมาก นะก็ พยายามกัดฟันกลืนเลือดตัวเอง นะแต่ ส่งเสียงเรียกเพื่อให้ลิงนั้นข้ามไปทั้งหมด ท่านทั้งหลาย ภาพนี้เนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้อยู่ในสายพระเนตรของพระราชา ท่านทรงเป็นผู้นำ ท่านได้เห็นการกระทำอย่างนี้ท่านเกิดความประทับใจ คิดขึ้นมาได้ว่าโอ๋หนอ เราได้ทำอะไรลงไป เราได้ทำร้ายฝูงลิงเหล่านี้เพียงเพื่อต้องการผลมะม่วง นะท่านเกิดความประทับใจเกิดความเสียพระทัยว่า ได้ทำกรรมที่ยิ่งใหญ่ ฝ่ายลิงนั้นได้มองเห็นถึง ฝูงลิงทั้งหมดแล้วข้ามไปหมดแล้วก็ค่อยๆทิ้งร่างลงสู่แม่น้ำนะพระราชาก็โผล่เข้าไป จะไปรับแต่ก็ไม่ทันซะแล้วก็เลยให้พวก ข้าราชบริพารพลทหารได้อุ้มขึ้นมาแล้วก็ประคองไว้ นะฝ่ายพญาลิงก็ อยู่ในอ้อมกอดของพระราชาเจ็บปวดทรมานนะพระราชาบอกว่าท่านอย่าเพิ่งเสียชีวิตเราจะให้หมอหลวงเนี่ยมาดูแผลท่าน ปรากฏว่าพระราชา มหาบพิตรพระองค์ข้าพระองค์เนี่ยทรงอยู่ไม่ได้นานแล้ว แต่ว่าพระองค์จงฟังโขลงช้างมีพญาคชสารครอบครองบริวารทั้งหลายฝูงโคขุนโคก็เป็นนายมุ่งหมายพาพวกไปหากินฝูงหงมีเหมราชาสกุณามีขุนเป็นปักสินเทวาก็ย่อมมีสักกรินเป็นปิ่นเทวันชั้นฟ้าขอให้พระองค์นั้นทรงพระเจริญ ขอให้พระองค์ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มีกิริยาที่เที่ยงตรง มีความเมตตามีความรัก มีความประพฤติธรรมเพื่อเป็นที่สุดเพื่อความเป็นร่มเย็นเป็นสุขแก่แผ่นดินแก่อาณาประชาราษฎร์เสร็จแล้วพญาวานรก็สิ้นใจภายในอ้อมกอดของพระราชาสาธุชนท่านทั้งหลายการที่ผู้นำนั้นได้ทำการเสียสละเช่นนี้ ทำให้เราได้มองเห็นถึงคุณธรรมของความเป็นผู้นำได้มองย้อนเห็นถึงน้ำใจอันประเสริฐ ของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนี้ จะมีบุคคลเช่นไรบ้าง ที่พระองค์นั้นท่านได้ดูแลอาณาประชาราษฎร์ได้ทำความดีบุคคลปกติธรรมดาบุคคลทำความดีนั้น อาจจะเป็นได้เพียงแค่บางครั้งบางคราวชั่วครู่ชั่วขณะ แต่พระองค์ท่านไม่ได้สละความสุข สละเวลาส่วนพระองค์มาเพื่อ อาณาประชาราษฎร์ ผู้ที่ต้องการ กำลังใจ หลักคิด ในการดำเนินชีวิต พระองค์ท่านเสด็จไปทุกที่ในถิ่นทุรกันดาร ท่านพระองค์ท่านมักจะพูดเสมอว่า ทำงานกับฉัน ฉันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะให้ นอกจากมีความสุขในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ท่านทั้งหลายท่านได้สอนให้เราได้คิดว่าการทำความดีนั้นเป็นความดีที่บริสุทธิ์ถึงจะเรียกว่าเป็นความดีที่ดี เพราะฉะนั้นการทำความดีนั้น ต้องเป็นความดีที่สุจริตทำความดีนั้นดีแต่ต้องเป็นความดีที่สุจริต หากเราทำความดีไม่สุจริตแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นทุกข์อยู่นะพระพุทธพุทธทาสท่านท่านกล่าวไว้เช่นนั้น ซึ่งก็ไปตรงกับหลักที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ได้ตรัสเสมอว่าการทำงานนั้นเหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านเช่นเดียวกับการทำงาน การทำงานด้านหน้ามันมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การทำงานด้านหน้านั้นเป็นงานที่ทุกคน ทำกันโดยความชอบทำนั้นโดยปกติแต่การทำงานด้านหลังนั้นต้องอาศัยความเสียสละ ความอดทน นะเช่นเดียวกับเรื่องของการปิดทองนะปกติท่านทั้งหลายปิดทองมักจะมุ่งปิดเฉพาะด้านหน้า แต่ว่าด้านหลังนั้นไม่ได้ปิดทองจึงมีคำกล่าวว่า ปิดทองเฉพาะด้านหน้า ไม่ได้ปิดทองด้านหลัง พระจะสวยครบองค์ได้อย่างไร นั่นก็เป็นปรัชญาในการทำงานที่ชี้ให้เห็นว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ท่านได้ทรงสละงาน สละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออาณาประชาราษฎร์เป็นเวลาถึงหกสิบกว่าปี จึงเห็นได้ว่าบุคคล ที่ทำงานเพื่อ ประสบนิกรชาวไทย หกสิบกว่าปีนี้ไม่ใช่ธรรมดาท่านทั้งหลาย เราถือว่าเป็นอุดมมงคลต่อชีวิต ที่เราได้เกิดอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร ได้เห็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำอะไรเพื่อประเทศชาติ เพื่อพระศาสนา ได้สละความสุขส่วนพระองค์ เวลาที่เราจะ เสด็จตามรอยเบื้องพระยุคลบาทจะเห็นได้ว่าทุกๆที่ที่พระองค์เหยียบย่างไปนั้น ให้ทั้งความร่มเย็นเป็นสุข เพราะนั้นในขณะที่เราชาวไทย ที่ได้ชื่อว่าเป็นประสบนิกรชาวไทยอยากให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่า ความเป็นไทยได้ว่า ทั้งสามสถาบันนั้นไม่ว่าจะเป็นชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นล้วนมีคุณค่าในจิตใจเราท่านทั้งหลายอาตมาภาพได้ นำกล่าวถึงเรื่องของพระพุทธศาสนา กับความมั่นคง กับสถาบันพระมหากษัตริย์ในวันนี้ ก็เพื่อต้องการให้ประชาชนชาวไทย ได้ตระหนักถึงความเป็นไทยได้มีความผูกพันได้มีความสมัครสมานความสามัคคีมีความรักใคร่กลมเกลียวกันพระธรรมเทศนาเนื่องในวันสำคัญในทางประวัติศาสตร์ชาติไทยเกี่ยวกับเรื่องวันจักรีในวันนี้อาตมาภาพ ได้หยิบยกเอาข้อธรรมปกิณกธรรม ขึ้นมาแสดงเพื่อต้องการให้เกิด ข้อคิด คติธรรมแล้วก็แรงบันดาลใจ ในการที่ท่านนั้นจะได้กลับไป สู่ความ ปกติสุขในสังคม ด้วยอาศัยหลักธรรม ในทางพุทธศาสนาดำเนินชีวิตก็จะทำให้เราเดินไปในหนทางที่ถูกต้องหมดจดถูกบทถูกแบบความ ปกติสุขก็จะกลับคืนมาสู่จิตใจ ญาติโยมประชาชนชาวไทยลูกหลานชาวไทยอยู่กันอย่างสามัคคีมีความสุขขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องพระพุทธศาสนากับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยพระมหานพดลอาสโพวัดน้อยนอกจังหวัดนนทบุรี